ดูอะไร มีอะไร อ๋อ อ๋อ อืม ดูทำหู <laughs> มีจิ้งจกค่ะ ใครเห็นปอไม่รู้อยู่ตรงนี้ เห็นหาง นะ ตานะเห็นหาง แต่กล้องน่าจะเห็นทั้งตัวแล้ว อ๋อ เนี่ยนะคะ อยู่ตรงสันประตูนะ ดู ดูมาดู อันนะ อ้วนเอ้ย อืม ดูสะบัดหาง อือ อืม ว้าว ใครทำ เบอร์ทำเหรอ เออ อ่ะ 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 อันนั้นนั่นแน่ อ่ะ แน่ ดูมือ ดูมือ อ่ะ อ่ะ จะเอา จะเอา มาให้ฉัน ย่ำเดี๋ยวนี้นะ แกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ แกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ไหว เก้า โอ้โห สภาพ อืม นั่นแน่ นั่นแน่ อืม ไม่ได้เรื่องละ แกมาให้ฉันขย้ำเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เจ้าจิ้งจก แก แก ออกมา ออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้ <laughs> ดูขน เนี่ย ตัวแสบ เนี่ย เมื่อกี้เล่นกันตรงนี้ หมดเลยค่ะ กระเจิดกระเจิง รับอยู่ พี่ตามาทำอะไรฮะ พี่ตามมาดูเด็กซนสิฮะ เข้าใจใช่ไหม เขามองฐาน โทรศัพท์ค่ะ ใครดื้อ ก้าวดื้อเหรอ ก้าวดื้อป่ะ ก้าวดื้อใช่ป่ะ ก้าวดื้อใช่ป่ะ ดื้อไหม ดื้อเหรอ อุ๊ยตกใจ แล้วเราก็มาดูมารวย ทุกคนติดเต็มเลย อืม ไอพี่ไปเข้าห้องน้ำ ไอ้น้องก็ต้องไปเฝ้า เออ <laughs> อืม แล้วเธอก็ขึ้นเตียงฉันมาเลย มีหน้าเราถึงได้เจอทราย เออ อ่ะ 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 หมดกัน เตียงฉัน กินค่ะ อืม เนี่ยค่ะ พักนี้เขากินไก่น้อยนะ แต่กินอาหารเยอะ ตาก็เลยให้ไก่กับตับน้อยลงนะ แล้วก็ไปเน้นที่วิตามินนะคะ มาละ จะแฮก <laughs> อืม อันแน่ อันแน่ <laughs> เมื่อเช้าไม่รู้มีแมวที่ไหนมาเนาะ ตาเข้าไปอาบน้ำอยู่ค่ะ กระโจมอกมาจากห้องน้ำ ได้ยินเสียงเหมือนแมว แมวแบบ ว้าว ว้าว อย่างเงี้ย ตาก็เลยออกไปดู เฮ้ย ตาโตเชียวนะเธอ ก็ปรากฏว่ามีแมวตัวสีส้ม ส้มขาวนะคะ ส้มสลับขาว มายืนคู่ ตาเอาไฟไฟฉายส่อง เพราะมันยังไม่สว่างเลยนะคะ ประมาณหกโมงเช้าอะ อยู่ตรงมุมที่ก้าวเขาเคยมาขอข้าวกินนะ ประมาณนั้นแหละ อืม ตาก็ไล่ไป เขากัดกันไม่ถึงหรอกค่ะ แต่เขาห่วงถิ่นกันไง มารวยนี่ ตัวพอง ไปแล้วค่ะทุกคน เขาคงได้แอร์ละ เดี๋ยวเขาก็หยุดเล่นนะคะ